สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้ผมมารีวิวตัวนี้นะครับพัดลม CPU นะครับยี่ห้อ PC Cooler นะรุ่นนะครับ GI-X4S นะครับ ราคาอยู่ที่430 บาท ผมซื้อมาในราคาโปรโมชั่นนะครับช่วง 12 12 นะครับ ถ้าไม่ซื้อโปรโมชั่นก็จะได้ที่แพงกว่านี้นะครับเพราะว่ามันต้องบวกค่าส่งเนาะที่ผมซื้อมาในราคาที่มันไม่ได้บวกค่าส่งนะครับ ก็จะได้ฟรีนะครับสำหรับคนที่จ่ายผ่าน AirPay นะครับก็ได้ฟรีเดือนละครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ heat pipe มีอยู่4ท่อ4ท่อเลยนะ ใส่ได้ทั้ง AMD แล้วก็ Intel นะครับน่าจะทุกซ็อกเก็ตนะฮะ ถ้าไงก็ไปอ่านตรงสเปคอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันใส่อะไรได้บ้างนะครับ สำหรับลิงก์ในการสั่งซื้อนะครับผมแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับอันนี้มาจากร้าน Mac Winner นะครับดูมิติกันก่อนแล้วกันนะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะฮะ ถ้า รวมพัดลมด้วยนะครับจะอยู่ที่ กว้างประมาณ8เซนนะครับ8เซนยาวนะครับประมาณ 12.7 นะครับถ้าไม่รวมพัดลมนะครับตรงของ heat pipe จะอยู่ที่ 5.2 นะครับ ตัวฐานก็ประมาณนี้นะครับตัวฐานประมาณนี้นะครับ ซ็อกเก็ตนะครับสามารถเสียบได้ทั้ง3รูและ4รูนะครับCPU รุ่นเมนบอร์ดรุ่นไหนเสียบ3รูก็เสียบได้นะครับ4รูก็เสียบได้นะครับ โอเค ในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับในกล่องก็มีฐานสำหรับCPU ตระกูล AMD นะครับอันนี้ผมติดไว้แล้วนะครับ และก็ตัวของ ขาน็อตนะสำหรับ CPU AMD นะครับ และที่สำคัญคือซิลิโคนนะครับสำหรับใส่มันด้วย การใส่ก็ไม่ยากนะครับให้เราถอดขาน็อตออกก่อนนะครับ แล้วก็ให้ขันนะครับมันติดกับเมนบอร์ดนะครับโอเค ส่วนของ อุปกรณ์ Intel ล่ะมีไหมนะครับมีนะครับอันนี้นะชุด นะครับมีขายึดนะครับมีอุปกรณ์ของซ็อกเก็ตทุกหน้าทุกซ็อกเก็ตอะฮะ นะครับของ Intel ก็มีนะครับอันนี้ของ Intel นะครับ2011 ก็มีนะ หรืออันนี้เป็นของ Intel Bucket นะครับคือ ทั้งแพ็คเลยของ Intel นะครับคู่มือการติดตั้งอยู่ในกล่องนะครับ ก็จะติดตั้งได้ทั้งซ็อกเก็ตที่เป็น AMD นะครับ AMD ตามนี้เลยนะครับ Intel ก็นี่นะ Intel นะครับ Intel นะ 775 ก็ยังได้นะครับ แล้วก็ ซ็อกเก็ตนี้นะครับ น่าจะได้ทุกซีรีส์แหละนะ ราคา 430 บาทนะครับ จากทางของร้าน Mac Winner ราคาตัวนี้ค่อนข้างถูกนะครับ ถูกและดีนะครับ ก็มีที่นี่แหละ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับสำหรับตัวเจ้าตัวนี้นะครับ พัดลม CPU 430 บาท ผมก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะซูนามินะครับ เป็น ตัวที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าซูนามิเนี่ยมันใช้นานๆไปแล้วมีปัญหาเรื่องของความร้อนนะครับ ก็ร้อนระดับเนาะก็เลยจะต้องเปลี่ยนเป็นอีกอันนะครับ เปลี่ยนของซูนามินะครับ คุณต้องหาไขควงนะฮะยันตรงนี้ก่อนนะครับ ยันนี้นะ เพื่อปลดสลักมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ยันตัวนี้เพื่อปลดสลักมันนะครับ ก็พยายามแกะออกนะครับ แล้วก็ใช้ทิชชู่เช็ดหน้าสัมผัสนะครับ นะครับ เราก็จะปลดสลักตัวนี้นะครับปลด นี่นะ ออกนะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาดหน้าสัมผัสตัวนี้นะครับ CPU นะครับ เราจะไขน็อตนะครับ4ตัวนี้ออกนะครับ4ตัวนี้นะครับ ออกนะครับ เพื่อเราจะใส่ตัวของ สลักไปแทนนะครับ ใช้ทิชชู่เช็ดนะครับ ทิชชู่ธรรมดาเลยนะเช็ดนะครับ ให้สะอาดนะครับ อย่าให้มันเลอะขอบนะครับ ปาดมันไป ไม่ต้องกลัวนะครับ ไอ้ที่มันติดมือคุณต้องไปล้างด้วยสบู่ออกด้วยนะครับ แล้วก็ เอาซิลิโคนใหม่นะครับ มาป้ายนะครับ โอเคซิลิโคนใหม่นะครับ ป้ายไปเลยนะครับ ผมกากบาทให้มันแล้วกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะซิลิโคนมันแถมมานะครับ ป้ายมันไปนะครับ แกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกก่อนนะ <laughs> แกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกก่อนนะครับ มาทาบลงไปใน CPU นะครับ ให้มันตรงกลางนะฮะ แล้วก็จะขันน็อตนะครับ กับตัวของ ฐานให้แน่นนะครับ ตัวนี้นะ คือน็อตด้านนี้ที่ติดแรมเนี่ยนะครับ ต้องถอดพัดลมออกก่อนนะครับ ถึงจะขันได้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็เอาหัวพินนะครับ ใส่ตัวนี้ เสียบลงไปนะครับ การ์ดจอใส่ไปที่เดิมนะครับการ์ดจอที่ท่านเห็นนะครับ เป็น iX 580 นะ ติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็เปิด test อุปกรณ์ดูนะครับ โอ้โห ผมว่าสวยกว่าใน สวยมากอะ่ะ สวยกว่าในรูปเยอะเลย ดูมิติดิ โคตรใหญ่ โอ้โห พัดลมมันมีข้อดีนะครับ คือพัดลมเนี่ย มันสามารถปรับเลื่อนขึ้นได้เนาะ พอเลื่อนขึ้นได้เนี่ย มันจะไม่ ไม่ยันกับแรมนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ในราคา 430 บาท สำหรับลิงก์ของการสั่งซื้อพัดลม CPU ตัวนี้นะครับ พัดลม CPU ตัวนี้นะครับพัดลม Heatsink CPU ตัวนี้นะครับ ผมจะแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ วันนี้ไปกันก่อนละสำหรับคลิปนี้นะครับ รีวิวเจ้า PC Cooler 430 บาท 4 ฮิตไป โอ้โหสุดยอดมาก ขอบคุณครับที่รับชมครับผมครับ